ได้สร้างภาพเราสบายใจจังว้ายวู้ฮู้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RuksapongTV ไลค์แชร์และ Subscribe อย่างนี้ก็ได้เลย
ลุงไปไหน
นะ
ไปไหน
ไปไหนเดินไปอย่างนั้นแหละ
ไปไหนนะเดี๋ยวผมไปส่งไป
ลุงไม่ได้ไปไหนลุงเดินเล่นเฉยๆมาหาหมอแล้วแหละแต่ว่า
เดินเล่นเฉยๆ
ยังไม่ไปอ่ะ
เรียบร้อยยังอ่ะ
ฮะ
เรียบร้อยยังอ่ะ
เหนื่อยอ่ะ
ลุงเรียกหาหมอเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เขาสั่งให้ไปหาอีก ที่วัดโบสถ์
แล้ว แล้วไปยังอ่ะ
วันนี้ไปเที่ยวนึง
แล้วลุงเดินไปไหนเนี่ย
ไปบ้าน ก็มีบางเนี่ย
<laughs> ไปไหมล่ะเดี๋ยวผมไปส่ง
เขาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้สิ
เดี๋ยวผมไปส่งก็ได้ ขึ้นได้ไหม เดี๋ยว
เขาเดินไปเถอะ มีตังค์10 บาทไหมลุงขอ10 บาท
ฮะ
ขอตังค์10 บาท
<laughs> เอา
ลุงเดินไปเรื่อยๆลำบาก
เอาไปทำอะไรแล้วลุง 4 บาทเหรอ
10 บาท
ไม่มีแต่แบงค์ร้อยอะ
แตก
ไม่เป็นไรเอาไปเถอะ
โชคดีนะ ไปเดินไปเถอะ ลุงก็เดินค่อยๆเดินไป
เออ
ครับ
โอเค ลุงจำผมได้ใช่ไหม
ประสาทมันไม่ค่อยดีประสาทมัน ตั้งแต่รถชนถ้ามันปวดหัวจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อลุงโดนรถชนมา
รถชนตรงบ้านกำนันนะบ้านป่านะ
อ๋อโอเค
เจ๊งอัพอ่ะ
ให้ผมไปส่งไหมส่งได้นะ
โอ้ลำบากเปล่าเดี๋ยวลุงเดินไป
เนี่ยไปส่งหน้าปากซอยก็ได้
ขึ้นลำบากอ่ะ
ไม่ขึ้นมาเลยลุง นั่งแบบว่านั่งพับเป็นผู้หญิงก็ได้ มาก่อนมา
โอ้
ได้ไหมลุง ลุงนั่งแบบท้ายเป็นผู้หญิงอะ นั่งไขว้อะ
เดี๋ยว
ประมาณนี้
เอานะเดี๋ยว ไป
เกาะเอวผมไว้
มา
เกาะไว้นะ
จ้า
จ้า ตรงไหนเนี่ยลุง
ตรงเสาไฟฟ้าแรงสูงนะ
อะไรนะ
เสาไฟฟ้าแรงสูงนะ บ้านเขาอยู่นั่นนะ
อ๋อไอ้ตรงแดงๆอะนะ
นี่นะเสาใหญ่แดงเนี่ย
อ๋อโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง เกาะไว้ลุงเกาะไว้ นั่งได้ใช่ไหมลุง
ได้
โอเค จับไว้จับไว้ ขวามือเหรอ
นี่แหละ
เดี๋ยวผมวนรถให้
นี่แหละหลังนี่แหละ
นี่เหรอ เดี๋ยวผมวนรถให้ จะได้ไม่ต้องข้ามถนน จับไว้ลุงจับไว้ เป็นไรลุง
หมวกจะหล่นวะ
เดี๋ยวผมขี่ช้าๆ จะถึงแล้ว ถึงยังวะลุง
นี่แถวนี้เนี่ย
นี่นะ
นี่แหละ นี่แหละ ไป เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เออ
ไปได้แล้ว ขอบใจมากนะพนม
จ้ะ
ไป ถึงแล้วเนี่ย ยังไม่อยู่
บ้านใครนะลุงบ้านหลังเนี้ย
ฮะ
บ้านใครนะ
ตะดมยายบางอ่ะ แต่ตะดมเขาตายไปแล้วยายบางไม่รู้ไปไหนอ่ะเนี่ย
แต่ลุงอยู่นี่ใช่ไหม
ไม่อยู่มาหาเขา
อ๋อโอเคไปแล้วเด้อ จ้ะ
ขอให้โชคดีนะ
ของลุงของ อะไรนะ
โชคดีวะ
จ้าจ้าจ้า เอ๊ เรียบร้อย เอ๊หมดไป100ไม่มีตังค์ติดตัวเลยกู ช่างเขาช่างเขา เราหาง่ายเขาหาไม่ได้ กินเบียร์คนพิการกับคนผู้สูงอายุกันไป ยังไม่เข้าอีก <laughs> ลุงเอ้ย เงอะเงอะเงินเงินจำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว ลุงคนนี้ก็จะเป็นคนเดิมนะฮะถ้า <coughs> ยังจำกันได้ แต่แกจำผมไม่ได้แล้วแหละ <laughs> น้ำมันจะหมดกลางทางนะมึง <laughs> ชิบหายเลยนะ ไม่มีตังค์เติมตังค์ในบัญชีก็หมดเย็ดเข้ใครอยาก donate ก็ donate ทาง true wallet ได้นะฮะ <laughs> อย่าลืม subscribe ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องผมชื่อสมชายของผมด้วยช่องใหม่ อันนั้นเป็น motovlog อย่างเดียวเลยนะฮะ ไปละ See you เย้เค เอาปลอดภัยพี่ปลอดภัยเอ้ยเค เย้ อย่าลงหน้าอย่าลงหน้า